หลวงพ่อพรหมท่านแจกผ้ากำมาเขาเรียกแจกทาน
มีบรรยากาศนะผู้รอลงยันแล้วก็
หลวงพ่อพรหมก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม สมัยก่อนนี้หลวงพ่อพรหมแจกก็หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้ครับผืนละแสนบาท ผืนละแสนกว่าบาทเอาถ่าย เราไปลงด้วยนะไปลงTikTok นะ แล้วเก็บไว้ ไม่นานนะครับผืนละแสน สองผืนนะ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ดึงให้ตึงอาจารย์ครับ เพราะไอ้ตู้ใบนั้นมันมีตู้ใบนั้นผมมันมีตู้อยู่วงหนึ่งผมไม่ได้ ตู้ที่ว่าตู้ใบใหญ่ตู้นี้ เราไม่ได้ถ่าย
นี่นะนี่รับจากพระขมาเห็นไหมเนี่ย
อ้าวพระมาเชิญแล้วครับเชิญแล้วครับ อ้าวเชิญแล้วครับเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านการพูดผีปีศาจการเสนียดจังไร เอาไปคล้องคอทำกระจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะเอาไปคลุมหัว
นะ
เพชรตายเด็ก
ชีวิตจะได้ไม่หนาวไม่ร้อนจะได้ไม่นอนสะดุ้งไม่ได้นอนผวานะฮะเอาเชิญเลยครับเชิญ
อยู่ด้านหลังพ่อด้านหลังนะ
ครับใส่ตู้เลยครับ
วิรัตเลย วิรัตเลย
มารับมา
ไปเลือก
เอาเลือกมาเลยสีอะไรถูกโฉลกเลือกมาเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่
เลือกมาเลยครับสีอะไรที่ถูกโฉลกนะครับ
นะครับมีบรรยากาศนะ
พี่เพชรไป
เอาเลือกมาเลยเลือกมาเลยสีอะไรที่ถูกโฉลกนะครับ
เอาเดี๋ยวเอาให้คุณ
ดึงนี่ดึงแบบนี้ดึงนี่ดึงฝั่งนี้ ดึงฝั่งล่างบนนะพี่ดึงล่างบนเดี๋ยวเขาถ่ายให้
เอามาจะถือไว้ให้ไอเนี่ย เอานี่ออก
แกะเลยมันจะมีไอ้นั่นอยู่พาดเลยพาดเลย
เอา
พาดเลยพาดไหลเลยพาดเลย
เอาเสร็จแล้ว
พาดเลย
อะไร
คล้องคอไว้ก็ได้
เขาให้คุณเขาให้คุณ เขาให้คุณ
ทำได้ทุกอย่างอย่าไปผูกคอกันนะ
มันขอท่านไงเขาเรียกว่าขอให้คุณด้วย
ขอบคุณมากครับ
เอาครับผ้ากำมาครับผ้ากำมา
ให้คุณด้วย
499ผ้าครูต้องใช้คำว่าผ้าครูผ้าพาดครู
นี่บรรยากาศนะผู้ชมนะที่ได้รับผ้าขาวม้านะเนี่ย
ครับ
เอาไปใช้เป็นที่ระลึกนี่หลวงปู่
เอาครับ
นี่นะ
พาดเลย
ผ้าเลยเห็นไหมผ้าที่นี่แหละไม่ไปเลย
ผ้าพาดครู
นี่นะ
เอาห้อยไว้หน้าบ้านการพูดผีปีศาจการเสนียดจังไรสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องมาลายหายสิ้นผืนละ499บูชาได้เลยนะครับ
ผู้ชม นะครับมีบรรยากาศนะผู้ชม
บูชาได้เลยครับ 499เอามาทางนี้ได้เลยนะครับมาเลือกสีได้เลยพี่ชอบสีไหนเลือกได้เลยโอ้โหเนี่ยพี่ก็มาครับ499เลือกเลยพี่ถูกโฉลกสีไหนเลือกได้เลย
นะครับที่เขา มาผ้าขาวม้า 499 ผืนนี้ยาวอะ
ครับ
นี่นะเป็นผ้าขาวม้านะผู้ชมผ้าขาวม้าเนี่ยอย่างน้องเขาใส่เนี่ยอ่ะแล้ว
ครับ
present หน่อยนี้เนี่ย
นี่ครับ
นี่เห็นไหม นี่ท่านอาจารย์ได้ด้วย
เอาเชิญครับเชิญครับผ้าขาวม้านะ
นะผู้ชม ที่วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะเห็นไหมเนี่ยท่านให้
ครับเดี๋ยวดึงเลยนะให้หลวงพ่อตานเลยนะ
อย่างเงี้ย นะครับผ้าขาวม้าเป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นสิริมงคล
ครับ 499 ครับโอเค
ไปไหนติดรถแขวนไว้ในรถน่ะเป็นมันมียันนะผู้ชมมียันแล้วแขวนไว้ในรถเลย
โอเคเลยแกะ เลยครับ พี่เตยแกะให้หน่อยพ่อจาน
ติดรถแขวนในรถเลยพาดไว้ที่เบาะผู้ชม นั่งขับไปด้วยพาดไปเบาะด้วยมียันพร้อม
ไม่มีอยู่นะครับตัวท่านที่
โอ้โห อะไรจะขนาดหนาท่านผู้ชม
จาน อาจจะ